ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาเปิดแต่เนื้อเงินเลยนะคะ เป็น รายการเนื้อเงิน ที่แถมมาในลัง4เหรียญ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถมนอกลังนะคะ ก็จะมี เนื้อชุบแบล็คโรเดียม เหรียญเนื้อตะกั่วน้ำเลิกแปะจีวรหลวงพ่อ แล้วก็เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้เป็นสมนาคุณแถมนอกลัง ส่วนตัวนี้นะคะ เนื้อเงิน4เหรียญจะมีเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ เนื้อเงินลงยาราชาวดี เหรียญเนื้อเงินซาตินลงยาจีวร เหรียญเนื้อเงินซาตินลงยาฟ้าจีวรสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นเลขอะไร แล้วก็ จะได้เลขสวยๆไหม หน้าตาของเหรียญสวยไหมนะคะ ทรงเหรียญก็จะเป็นทรงเสมานะคะ เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บ เป็นรุ่นวัดสร้างนะคะ ก็เก็บได้ราคายังไม่แรงนะคะ แล้วก็เจตนาการสร้างเพื่อสร้างเจดีย์กลางน้ำนะคะ วัตถุประสงค์การสร้างดีชัดเจน เป็นอีกรุ่นที่น่าเล่มนะคะพี่ อันนี้เราก็จะมาแกะเนื้อเงินก่อนที่แถมมาในลังนะคะ มาดูกัน อันนี้เป็นเนื้อเงิน ขอดูใบรายการไปด้วยนะคะ เนื้อเงินลงยาฟ้าประจำวันเกิดของ
เป็นสีจีวร
Luang Pho Phat นะคะ มาดูเลขกันดีกว่า รายการที่1ใช่ไหม เลข496นะคะนี่ ด้านหลังด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้สวยมาก แบบนี้เขาเรียกว่าลงยาร้อนใช่ไหม อันหนูไม่แน่ใจว่าลงยาอะไรแต่ว่าจะเห็นเป็น ร่องๆอย่างเงี้ยค่ะในเขาเรียกว่าอะไรนะคุยอ่ะ เนี่ยค่ะสวยนะหนูว่าลงยาแบบเนี้ยสวยนะคะ ดูแบบไม่เรียบเกินไป มาดูด้านหน้าหลวงพ่อกัน หากล้องก่อน ก็ ดูด้านหน้า คมชัดมาก สวยมากๆอันนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินลงยาฟ้านะคะ ขอเอาออกก่อน เอามาดูเหรียญที่2กันต่อ อันนี้เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะคะ เนื้อเงินลงยาราชาวดี สวยงามมาก นี่วัดสร้างนะคะเนี่ย เลข อะไรอ่ะ เลข283นะคะ นึกว่า168สวยมาก เรามาดูเหรียญเงินต่อไปเลยดีกว่า เห็นแวบๆ รายการนี้เป็น เนื้อเงินซาติน เนื้อเงินซาตินลงยาจีวรนะคะ สวย เนื้อเงินซาตินลงยาจีวร อันนี้มาดูเลขกัน เลข183นะคะ ด้านหลัง ดูด้านหน้า สวยงามมากๆ รายละเอียด อันนี้น่าจะเป็นลายธงชาติ เพราะว่าลายธงชาติยังไม่เปิด เจอเลย ลายธงชาติ เนื้อเงินลายธงชาตินะคะ สวย เรามาดูเลขกันดีกว่า เลข237นะคะ ให้ดูความ คมชัดของเหรียญลงยาได้สวย เป็นงานวัดสร้างทรงเสมานะคะ สวยมาก นี่เป็นเนื้อเงิน นี่เป็นเนื้อเงินที่การันตีในลังเลยนะคะสำหรับผู้ที่จองยกลัง ก็สามเหรียญนี้ต่อไปมาดูสามเหรียญนี้ดีกว่า ที่เป็นสมนาคุณนอกลังให้ผู้ ที่ยกลังมานะคะ กาวเหนียว อ๋อเป็นกล่องใส แบบนี้ที่ระลึกในการตั้งสมณศักดิ์นะคะ100 ปีฟ้าประทาน อันนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ เนื้อเงินบริสุทธิ์ มาดูเลขกันดีกว่า พิเศษนะคะจะมีตอกพิเศษด้วย เลข960สวยงามเนื้อเงินบริสุทธิ์ สวยงามมาก มาดูเหรียญที่2กันต่อนะคะ เป็นไร เหรียญที่2อันนี้มีจีวร อันนี้เป็น เนื้อตะกั่วน้ำเลิกแปะจีวรหลวงพ่อนะคะ เนื้อตะกั่วน้ำเลิกแปะจีวรหลวงพ่อสวยงามมากเรามาดูตรงที่เขาแปะจีวรมา แบบนี้ ดูเลขกันดีกว่า แล้วก็ ตรงนี้จะตอกนำเลิกด้วยนะคะ ไม่เจอ เต่าน้ำเลิก เลข 3เลข7เลข327นะคะ327ดูเหรียญสุดท้ายกันเลยดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นแบ็คโรเดียม แบ็คโรเดียมโอ้ สวยมาก เหรียญชุบแบ็คโรเดียมนะคะ นี้สวย สวยมากๆดูการลงยา ด้านหลังก็สวย เลข701รวมได้8นะคะสวยมาก มีรายการที่28ให้ด้วย โอเคก็ เป็นรายการ แถมยกลังนะคะ ก็ใครชอบ เนื้อเงินชอบเหรียญไหนก็สามารถ ทักมาสอบถามที่เพจได้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ ให้ กดเข้ามานะคะฝากติดตามเพจฝากติดตามช่อง ด้วยนะคะก็ มีรุ่นไหนน่าสนใจ ก็จะมาทำคลิปขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe ช่องของเราด้วยจะได้ ไม่พลาดข่าวสารของเรานะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ